สบายดีสบายดี รอบดึกดึกพี่น้อง กินข้าวเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อต้มไก่แซ่บแซ่บ มาอันนี้ก็น้ำสด นี่ก็แจ่วน้ำปลา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บน้ำแมงมอนเด้อหิวข้าวเลยได้บาทนี่ มาพี่น้องกินข้าวบัดนี้
สวัสดีได้อพี่น้อง
<laughs> ปลากันย่ำหน่อไม้เห็ดหน่อไม้ ส้ม เด็กแล้วก็หิวเข่าวพี่น้องเลย มาแซ่บๆน้องกัน ต้มไก่อร่อยมากมาก หัวเมียมันน้ำกันย้อนแกงไก่แกงหน่อไม้นี่แล้วแต่โดน <laughs> มาสบายดีเด้อ ลูกหลานหมดทุกคน เอฟ ซี ทางลาวทางไทยทั้งต่างประเทศกินน้ำแม่มอนเด้อแม่มอนสิกินอันนี้ แต่ยังน้อยผู้เฒ่าเพิ่นบ่ให้กิน ใจปึกใจนากินแต่ไก่เพิ่นว่าพ่อแม่เพิ่นบ่ให้กินบ่จัก ตัวกินของแซ่บเนาะพี่เนาะ อืม ผู้ใหญ่ไปกินตัวเด็กน้อยกินของแซ่บ น้ำต้มแซ่บแซ่บ นัวนัว น้องตู่ฮะก็มาแต่ขายโรตี มาเด็กเนาะสามถุ่ม ผสมมะนาว ครับ คันสุดอยากเลยเด้อก็เห็ดกินพี่น้อง มันฮ้อนเลยนอนบ่รับ เห็ดหันเห็ดนี่ก็ท้องว่างแล้วก็หิว อยากกินแล้วก็เห็ดกิน ตามใจปากเลยพี่น้องเอ้ยอยากยำได้ก็กินยำนั่น ครอบครัวไม่ใช่แม่กับลูก สองคนตัวนี้ บางทีก็ไปนอนเฮือนนางอุ่น น้าสาวให้อยู่เป็นหมู่ แซ่บๆต้มไก่นัวๆ ดังอะไรนะประตูก่อน ต้มเปื่อยคักอะไร
ดูดิขึ้นมานะ
ออกมา
เป็นมันกระดูกไอ้
อืม แล้วเก็บไว้ให้มัน ใส่ถุงยางไว้ให้มัน ไปหาหน่อไม้ก็ไปน้ำ ก็มาเขาบ่
อืม
อืม ตกแห้งๆกว่าพ้นก็ได้ตกน้อยเดียวเนี่ยเศร้าเหรอ ตกข้างหมักแตงนี่มันชื่น ถ้าเบิ้นเพิ่นเอาหมักแตงอยู่ทางลุม บนต้นนั้น พวกขูดง่ายมาพี่
คือไปแห้งนี่จ้าเดี๋ยว
มาใส่กันคูทางหน้าบ้าน หมากใหญ่เลยเขาว่ามันแล้วมันหมักแตงสีไก่ได้นี่ หมักแตงใหญ่ได้อะไรยาวๆ ลงใบมัน กินข้าวน้ำเด้อเพื่อนนั่นเด้อ กินข้าวมาเด็กนะ <laughs> ฮ้อนขนาดใบไม้ก็บ่ตีพวก ฝนตกก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ผ้าแตกฮ้อผ้าแตกเป็นตะย่านเลย
มันได้ไปตกจับ
อืม ที่ว่าเพิ่นสิโยนลงมาเติมไหน เสียงผ้าแตกกันปิดเครื่องโทรศัพท์เลยย่านอันตราย มันเงียบไปบัดนี้โอ้ยเป็นมันพ้นมันหลอกเป็นเนาะเด้อ หลอกมนุษย์มาหน้า บ้านแม่มอนอยู่เฮือนไผเฮือนมันแบบนี้นะ มาได้บุญได้กันเนาะ ก็มากับไผมีทางไปเท่ากับไปเหตุการณ์ถึงงาน ดู
ทำมาอย่างนี้เลื่อนไปเรียนมันเนาะ
คำเดินเฮือน อยู่ไผอยู่มัน นอกจากว่าเป็นเวียกเป็นงานงานมัดแขนบ่จังหอดจังถึงกัน แบบนั้น งานแต่งบ่หอดถึงกันอ่ะนะ ถ้าบ่มีหยังก็คืออยู่ไผอยู่มัน เนี่ย สมัยแต่พอแต่แม่ห้าบ้านนอกวันหน้าเนาะ กินข้าวแดงเห็ดกินแบง แบงข้างใกล้ข้างผัดแบงข้างนั้นแบงข้างนี้แต่พอแม่ห้าบ้านนอกกี้ เดี๋ยวนี้บ่มีแบงแล้วเดี๋ยว
อ่าตอนนั้นท่านมีเวียกมีงานเดี๋ยวนี้มัน
<laughs> กิน เป็ดนกก็กินเปื้อนในปาก
มีแต่แนวซื้อไปหมู่ไปไกลไปเวียก
กินไทยกินมันบ่ได้มีแบงแรงแบงง่ายเลยเดี๋ยว หมูไฟอยู่มันคือคนสั่งกันแท้โมเมน <laughs> ตะกี้เจ้าแบงข่อยก็แบงเจ้าตะกี้นะมันมีแบบนั้นเจ้าแบงข่อยเจ้าก็แบงเจ้าสันนะ
เกี่ยวข่าวยังวานไง พาดข่าวว่า ต้มไก่อยุ่กิน
นะยังบริก้างตะกี้นะ เพิ่งเหือเพิ่งแห้งกันสมัยตะกี้ เกี่ยวเข่าพาดเข่า มันไม่หลุดคือมือนี่ คนเขาคนเล่าหาบกระบุงหมื่น เป็นหน้าเขาบ้าน นั่งอีแล้วแบบนี้
จะสูบเบียร์ในเตียงสองกอก เบียร์สองกอก
กูเห็นยกกอกเนาะ กูว่ายาทะเบิ้ล
เออเอาให้มันบ่ได้ไปหรอก
เครื่องเดียว
เด็ดยาที่อะ ทำมาแล้วหลอกกระแจหัวเลยได้เงินไม่หมดนะ แต่กระแจได้ไปได้แพ้เขามาเลยพี่น้องเอ้ยอืม
เงินไปกระหลอกกันแล้วพี่น้องคำ
เงินแพ้กระหลอกหมดใส่กระแจหัวหมดเงินแพ้ก็ได้
เงินไปกันน่ะ
กระแจหมด มันมีเขาได้เลย เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อ
ให้บอกว่าว่าขึ้นรถเสียจะทับกันผมว่าสิเนอะ
รถเสียบะ เออ เอาลาพี่ลาน้องเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้โอเคบาย
เนาะ ได้แล้วพี่น้อง